ยายนี่นั่นจุดมือวันพุธบางหัน แปดหกแปดไปเบิ้งมื้อเช้าหันเอ้า มันจะเปลี่ยนนะแต่ถ้ากันไปสามคนมื้อเช้านี่ไปเบิ้งอีก
เออ
มันเปลี่ยนตัวหนึงไหมเลข
เอาเปลี่ยนจังไดแม่
มันแปดหกแปด
เออ
บัดนี้มันแปด หกหกบัดไปเบิ้งจุดอันเดียวเนาะม่วน
อ๋อ อืม
จุดไว้เมื่ออันมันพูดบางเลี้ยง
ครับสวัสดีครับแม่ครับผม
สวัสดีแม่ยามครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
อืม
บางเลี้ยงบางนึงหันละที่เขามาเลี้ยงหลายบางหันก็ได้
โอ้มาเรียกวันวันพุธนี่
วันพุธได้ก็มาที่พุละสองโตพุละอุ่นบ้านที่จะวันดงสัมพันธ์กับเขามาสิ
เออ มาอยู่เรื่อย
เลี้ยงพูดพูดแล้ว
อืม
อืม เลี้ยงทุกพุธ
อืม ทุ่มเขาบาไว้แล้ว
โอ้จะเสียดายนะแม่เนาะเจ็ด
เออ
โอ้ย
หนึ่งไหม
ยังวะ
อืม
แมงเอ้อ
ผิดแต้มเดียวเนาะ
เจ็ดหนึ่งไหมแต้มเดียวคอรอไหม
เออ
จ้าซะเนาะจะจะเป็นจังได
เลขชุดเลขมากแล้วนะ
เออ
มันมันไม่หยังดอกว่า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เออ
หันมาอั่น ซุ่มหนึ่งก็ไปเถียงยายจำว่า แม่นแล้วว่าซั่น เห็นบ่ยาศูนย์ว่าซั่นเขาก็บ่เจอเนาะมันว่าเพิ่นเข้าข่อย
เออ อืม
ว่ายาศูนย์เห็นบ่ว่าซั่น
อืม
งวดสิมาสุดโอ้ยหยังตู้นี่จำได้ เราซื้อเราซื้อรถลงดิ
อ๋อ
เออ
ถ้าเบียดซื้อย่างละหาตัว
ครับ
เด็ก บาทนี้จ้างสุกกับบ่ถือก็สั่นตู้นี่ไปลดลงย่างละสามตัวแล้วว่า
อืม
ได้ยินบ่ยาว่าสั่นซุ่มนั่นวะโอ้ฟังยังไม่แต่เถียงกัน
เออ
อืม
ซุ่มนั่น
งาศูนย์ดิ
ยาศูนย์นอนศูนย์เขาอีหลีว่าสั่น
เออ
เพิ่นว่าจ้างทุกก็บ่ถึงว่าซั่น
อืม
คนนี่ละปากขึ้น
โอ
เขาก็บ่รู้
้ งา
หยังแล้ว
งางางาจำแม่
อืมมันน่าสิง
อืม
งาเออ
อืม
อืม
บันเนียน จ้างชุกกับบัถือจริงวันนี้จีแล้วว่ะ
อืม
เรียกก็คือย่างละหา
ว่าสั่นเขาก็เขาก็บ่จำหยังได้แล้วมีแต่ตัวนี่ว่า
โอ้
อืม
เขาก็ลดลงแล้วสั่น
อืม
อืม
ถ้ามีก็ซื้อยางหาสั่น
อืม
ช่วงช่วงที่เพิ่นตำเนี่ยลงเมื่อเลยบ่แม่
มันเป็นจังไดมันมึนตึ๊บจักพายยังผ้าเว้าไปละ
อืม
บ่รู้จักเจ้าของดอก
ครับ
อืม ว่าในซุมนั้นก็เถียงกันยายนั่นว่ายายจำว่า เถียงกันซุ่มเอาซุ่มไปนับกันไปเลี้ยงปุ่น
อืม เออ
อืม
อืม
ไปนั่งกันกระเถียงกัน
เออ มันก็บ่เออ
ยากก็ได้ศูนย์
มันก็บ่ถือกันตัวสั่น
อืม
บอกแล้วว่า เถียงกันอยู่ว่าเศร้าสั่นซุ่มไปเลี้ยงเว้ากัน
อืม
อืมงาละศูนย์ขึ้น
อืม
มันหลอกต่อศูนย์
อืม
ศูนย์เบิดแห้งอีหลีพุ่นแหล้วตบปานนั้นใส่ว่าซั่นว่าซั่น
อืม
<laughs> เออ
อืม
ก็บ่รู้จักแล้ว ค่อยก็ได้
อืม
โอ้เพิ่นสิงแม่เออเพิ่นจำเพิ่นจำแม่
เออเป็นลง
อืม
เพิ่นลงแม่
อืม
คนลง สิแม่น
อืม
เออดีมันก็เทินขึ้นวืดวืดขึ้นหยังก็จักเป็นหยังว่าซั่น
อืม
ถ้าจำก็ห้ามซุมนั้นก็คือฆ่าแต่เถียงกันมันพากันแซวซั่น
อืม
จะเป็นอะไรก็ยังไปร้อยถือลอตเตอรี่อยู่
เออ ได้ยักใบกับแม่ลอตเตอรี่
ไอ้ใบเดียวซื้อสามใบอยู่ดิแต่ว่ามัน
อ๋อ
สี่เกียรติน่ะสามใบพุ่นมันมาถือใบเดียวว่ะ
เออ
อืม
อ๋อ
ถ้าเอาอย่างละใบเห็นไหม
อืมถือเลขท้ายสามตัว
บ่แม่น เออบ่แม่นอันบ่แม่นเอาเป็นนั่นชุด
อืม อืม
น่ะ
คือเลขท้ายสามตัวได้แม่เรา
อืม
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 ใช่สามตัว
อืมก็ยังไข่อยู่เนาะ
บ่ธรรมดาได้อพี่น้อง
อย่างว่าบ่มีพลาดแต่ละงวดนี่
อืม
ว่าผิดเพิ่นถือถือตลอด
บ่ทันถือตัวหนึงกับตัวหนึง
เออ
<laughs> แต่ว่าเขาว่าขั้นหมูซื้อน้ำบัดไปถือข้างไม่ว่าสั่น
เออ
เอาจักแล้วสนุกมองจักนี่ยังมันสิออกตัวใด
เออ
เลขเลขอีหยังแม่ก็เจ็ดลักเจ็ดมาหันไหมเลขสอบบ่หรือเลขสูตร
เออเลขเลขมากนี่แหละ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม
อืม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ด
เออมีสี่ปองเออ
แปดเจ็ดเก้าบ่
บ่มีแค่สี่ตัว
ที่
สี่ปอง
แม่น
อืม
มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง
อืม
อืม
แล้วก็เจ็ดสี่
อืม
อืม
เจ็ดหกคน
อืมเจ็ดหก
เจ็ดหก
อืม
เออเจ็ดหกตัวบ่ได้
อืม เจ็ดหกเจ็ดเก้าอันเดียวกัน
เอ้ยเสียดายเด้อ
อืม
มันแต้มเดียวเขาโหลเอฟซีก็เหลือใจอยู่โอ้
เออ
ย
แม่น
มัน
อืม
มันมันบ่ถือกันว่าซั่น
เออ
มันต่อมาก็มันพาอีกคือบัด
เออ
พากับพีกันไป
เออ
วางหันงวดวางนึง
<laughs> ยาเพิ่นก็เลยศูนย์ได้
พาก็บ่ถือกันมาจะไปเอิ้นไม่ออกไปซื่อนะโอ้ยสนุกมัน
เออ เออ เออ
มันบ่ถือกันนะจังว่ามันบ่ถือละก็
เออ
อืม
มันจำ
มีแต่ผู้บ่ถือก็เลยบ่ถือเลย
ยายจำว่า เห็นทั้งพระทั้งโยมมาสุด
เอาบัดนี้ฝันว่าจังไดก่อนแม่
โอ้ยงวดนี้วันฝันเลย
อืม
เอา
วันฝันเขางวดนี้มีแต่ตัวนั้นฝัน
มันคำคำฝันไป
เออความฝันของพ่อ
เป็นที่ได้บัตร
เอาพ่อมานั่งพี่พ่อมันมันเราความฝันให้ฟังเนี่ย
เสียกับว่านุ่ง
เออ เราความฝันให้ฟังเนี่ยพ่อ
แล้วความฝันอยู่ฟังไหมพ่อ
แล้วฝันตัวนี้ฝัน
ใช่แล้วเนาะ
ไปยังเนาะ
ไปงานศพ
เออเออแม่นแม่น
งานศพ
มันคนบันสุวรรณ
แต่นี้นั่น ตัวนี้ว่าให้ฟังอยู่ไปงานศพเป็นว่าจัน
ไปงานศพ
ไปกัน ไปเขาพี่น้องเจ้าของ
มาแทงหมู
อืม
หมูหลุดลุบล่องคือคือลุบล่องโหน
เออ
ลุบล่องลุบล่องหลุด มันเลียดมันนั่น คือคืออันบางไฟดอก
โอ้ เรียบพุ่งขึ้น
ดองดองดองก็ เลียดหมูตอนพุ่งขึ้นนั่น ว่าติดเงี้ยนกูซะน้อว่าซั่น
อืม
อืม
<laughs> เท่านั้นล่ะหมูเนี่ย
ติดบ่ได้เฮียน
หัวมันก็ติดหลังคาอยู่นั่นล่ะ
โอ้ยบ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะ
ว้าว
ตัวเก้า
ตก
ห้าสอง
สองห้า
ต้องหา
ห้าสอง
โอ
อืม
สอง
้ เลือดหมูพุ่งเข้าบ้านเด้
มันพุ่งขึ้นสูงหลายมันติดติดหลังคาเฮียนกูซะน้อบัดนี้ว่าซั่น
แต่ว่าเลขงวดนี้ เลขงวดนั้นมาหากับสอง
โอ
ห้ากับสอ้งเลยบ่แม่
อืม
วังหนึ่งนั้นมาสี่กับแปดที่คนบ่มักบัดนี้
อืม
เออ
เจ้าของบ่มัก
อืม
ข้อยว่านี่
ตัวไหนพอ
ที่ ที่ศูนย์
สี่ศูนย์บ่พ่อว่า โอ
ตัว้นี้ว่าสี่ศูนย์แล้ว
สี่ศูนย์กับหาสองแล้วเลขบ้านเนาะมันผุดเหมือนค่าเฮียนเนาะ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
อืม
พุ่งขึ้นไทยทั้งค่าเฮียน
นั่นแหละ
ทิปโตแล้วก็ชื่อ
สิบตัวแล้ว
ซื้อไปแล้ว
ว้าดตัว
โอ้โห
ทิป
ลูกสาวสั่งจะหนักแล้ว
<laughs>
ไอ้ยา
ชื่อมันเท่านั้นวะ
ครับผม
พอว่าแต่ลูกสาวแล้วลูกพอจัดเอาเองเลย
เออ
ยังว่าจะไปอำเภออีก
โอ
อื้
ยังจะไปเอาไว้อีกอ่ะ
มสิไปหาอีก
อ่าเดี๋ยวอีกก็ดี้
โอ ฝันครับวันนั้นนะ
งวดว่าหันนั้นสิได้
พ่อตีใส่ตัวใดก่อน
อืม
ฮะ
พ่อตีใส่ตัวใดก่อน
ที่ศูนย์นี่ยังไง
สี่ศูนย์ครับ
สี่ศูนย์ตัวเดียวเลยเอาครับ เอฟ ซี ครับตัวเดียว
อืมก็สิแม่นอยู่
แม่ตีใช่อะไรก็ ห้าสอง
เออเอาบ้านเลขที่เจ้าของเอง
ห้าสองพี่น้อง
อืม
บ้านเลขที่แล้ววะ
ถ้ามันถึงหลังคาก็จะเป็นบ้านเลขที่
มันมาหากับสอง
เออ
ครับ
นี่ก็ได้
อืม
อืม
เอา
มันพุ่งขึ้นได้หลังคาเนาะพ่อเนาะ
ว่า มันพุ่งขึ้นไป
อืม ครับผม
ว่าเป็นเรื่องในในเฮียนว่ากาวา
อืม
เลียดหมูก็ยังพุ่งขึ้นมาทัน
โอ
โอ้ถึงหลังคา
้
อืม
เฮียนกูซะเนาะว่า
โอ้
ถือหลังคาเฮือนกูซะเนาะเราอ่ะ
อ่า
อืม
ถือหลังคาเฮือน
ก็เปลี่ยนกันอยู่นี่ล่ะเปลี่ยนกันฝันเปลี่ยนกันนั่นนี่คือว่าข่อยบ่ฝัน
บ้านนี้เรา
บ่บ่แม่กับพ่ออยู่ว่านี่แหละเจ้
หมูเราตายได้บัด
เออ
เออ
ตายแล้วเป็นคือยัง มันร่องหูนี่
เออ
มันแท่งแล้วคือมันร่องหูนี่
โอ
เออ้
หมูก็ได้หมูก็ได้
หมูน่ะ แท่งแล้วแล้วคือจังแลลงหู
เออบอกคือยังไงมันหลุมลงหูนี่นะ
อืม
อืม
เพราะว่ามันที่ศูนย์ครับ
โอ้
ที่ศูนย์
ครับอืม
มันสิแม่นก็แม่นกันละ
แต่ว่าแนวทางของคุณแม่ก็คือหาสอง
อืม
มันได้เรียกมักแม่ สนใจมองเลขมักนี่แหละงวดบางหันสีปิดเตรียมเดียวคอรอนี่ เขาเจาไปนำเจ็ดหนึ่ง
อืม
<laughs> ออกแปดหนึ่งเซไปได้ไหม
มากแม่จัก หานี่ล่ะจักแต่ว่าว่าสิจับละหางอน
อืมมันจะจับลักหาเลยสิ
หาสองหาศูนย์หา หนึ่งนี่ล่ะ
ห้าศูนย์ห้าสองห้าหนึ่ง
เออ จักสิถือว่าถือกันละมักไม่ก็ได้
ห้าศูนย์
มัก
ห้าศูนย์พี่น้อง
มักกัน มักละหางอน
สอง
ห้าสองห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง อืมเด็กคือของเราได้พี่น้องวันนี้
แต่
คือเลยล่ะคือเลยล่ะแม่นเลยล่ะ
แต่ของคุณพ่อนี่สี่ศูนย์ตัวเดียว
เพราะงั้นมันจับก็บ่ถือดอกมาสี่กับ
ที่ศูนย์ตัวเดียวพอ
อืม
มาสี่กับแปดจับก็บ่ถือก็ว่าหันคันมันถือ แปดสองแปดสามคันมันถือจับว่าว่าหันก็สิบ่ถืออีกคือเก่า
อืม ครับ อืม
เพราะว่ามันมามันมาเลขมันมันมีหม้องมาอยู่นะ
ครับแต่ว่าสามตัวนี่หาศูนย์หาหนึ่งหาสองแม่มาตัวเด็ก นี่
มักบ้านเลขที่เจ้าของนี่ล่ะ
ห้าสองสิ
อืม
แต่ข่อยมักนี่
อืม
นำแล้ว
ก็
อืม
เจ็ดเก้านะฟังมัน
เจ็ดเก้าเนาะของคุณตาเนาะ
ฟังเนี่ยกัน
คือไปยังสั่นพ่อเจ็ดเก้า
จะขึ้นมากกว่า
โอ้เลขมักเลขชอบ
เออก็
อืมแต่ว่าเลขฝันนี่สี่ศูนย์ตัวเดียว
อ่า
มีบนมีล่างคือว่านั่นล่ะ
อืมครับผม
มัน ตัวใดล่ะ
เจ็ดเจ็ดนั่นก็พ่อ
เจ็ดเก้า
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 แม่น เม็ดเดียวแขนแขนแล้วอ่ะ
อืมเอา ของคุณพ่อมี
เอาหลายแล้วเถอะ
มีชอบมีเลขชอบในใจด้วย อืม
ซื้อตัวเดียวมันก็ถือตัวแม่นวะ
เอ้
คือซื้อลอตเตอรี่สามใบจะได้ก็ถือใบหนึ่งเลยจี
แต่มัน
อืม
โอ้แม่นดีพี่น้องมันธรรมดาเนี่ย
เออ
มาถือตัวนั้นก็ถือตัวนี้นะ
ตัวนึงจนได้คือว่านั่นล่ะ
แมนอืม
แต่ว่าเลขกูมันไปจุดแล้วมันเป็นแปด
โอ้
แปดหกแปดไปเบิ่งมื้อเช้ามันเป็นแปดหกหกไปจังว่า
เลขทูปเป็นมาแม่
เออเลขทูบอยู่หั่นมัน้
โอ
แม่จำละจุด
แปดหกหก
เออ ถ้าเวียดมันแปด แปดตัวหกอยู่กลางมันมาแปดอยู่ใต้ไผก็ไปเบิ่งนำไปก็ว่าแปดหกแปดผัดไปเบิ่งมื้อเช้าว่าผัดแปดหกหกบาท
ครับ แปดหกหก
อืม
อืม
เอา มันก็เป็นจังซี่ว่าซั่น
เออ
งวดก่อนก็แปดหกหกด้วยเห็นบ่
อืม
อืมครับผม
อันนี้เป็นเลขทูปเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางคุณแม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับคุณตา
อืม
ลองเบิ่งดูงวดนี้มันสิเป็นจัง
คุณตามักสี่ศูนย์ก็เจ็ดเก้าพี่น้อง
อืม อืม
ส่วนคุณแม่มักรักหาสิเป็นหาศูนย์หาหนึ่งหาสองแค่นี้แหละพี่น้อง เอฟซีทุกท่านรูปแบบแนวทาง
ตอนนี้ล่ะน้อยๆ
ของแม่ย่ำ
เอาหลายเว้าไปหลายมันหลาย
อืม แม่น เอาไปได้มันหลายคือบ้านล่ะ
มันก็ถูกดอก
อ่าให้คุณตายกให้เพิ่งพี่น้อง
พ่อ ยกให้นะ อืม ครับผมอืมอันนี้คือเบื้องต้นก่อนเนาะครับเนาะ
อืม
ก็ว่าเบื้องต้นกับบ่แม่นหรอกเพราะว่าแค่เดียว
มันจะยอโค้งสุดท้ายเลยเด้
เออ
ตัวเดียวเท่านี้
เป็นโค้งสุดท้ายเลยก็ว่าได้เพราะว่ามื้อนี้
เอาเท่านี้ล่ะ เอาดูหลายมันหลายตัว
เนาะแม่เนาะมื้อนี้มันใกล้ที่ปีใหม่เฮาแล้ว
นั่นละ
อืม
ใจปีใหม่ล่ะ
ครับผมใส่ปีใหม่เลยเอาของขวัญให้กับ เอฟ ซี อืมเอาไปเที่ยวปีใหม่กัน
ถ้าสิพากันเฮ็ดอันนั้นนี่เด้
ครับ
เว้ากันกับแม่จำสิเฮ็ดต้นเงินหน่อยจักต้นนี้ดอก
อืม โอ้ครับผมไปถวายปู่บ่
เออถวายปู่สันมือไปพุ่นละสิบ
อ๋อครับผม
สามสิบสี่ไปพุ่นละสิบ
อืม
ป้ายแดงก็ถวายแล้ว
ถวายแล้ว
อืม
บนนี้สิสายถวายเงิน
เออ
อืมถวายเงินค่าน้ำมันบัดนี้
อ๋อ
ค่าน้ำมันค่าแต่งอีหยังล่ะซื้ออีหยัง
อ๋
เออ
มา
อ
บำรุงในหั่นล่ะ
ครับผมอืม
ครับ
อ่า
ใส่ก็ไปซื้อมาใส่
สุขมันร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม
อันนั้นอันนี้
ครับ
อืม
สาธุ
ความฝันกับของคุณพ่อจำว่าได้คุณพ่อชื่อหยังก่อนล่ะ
ไว้
คือตัวพัน
เออคุณ
สุพรรณ